ผมในฐานะตัวแทนของสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มา ร่วมทำการแข่งขันฟุตบอลแฟนคลับกับทางนาคาไรเดอร์นะครับก็หวังว่าจะเป็นเกมเพื่อมิตรภาพแล้วก็เราจะได้ไปร่วมเชียร์กันในสนามอย่างจริงจังแล้วก็ไปสนุกกับเกมในสนามหลังจากแข่งขันเสร็จนะครับขอบคุณมากครับ
สิงห์นักเตะภูทรบ้านทุ่งเจอพวกดาวรุ่งหรือพวกดาวโรยสนามทรายทุ่งนาป่าเขากระซิบบอกเบาๆเราจะตามคุณไป ทั่วเมืองไทยถึงจะไกลจะไกล ก็ไม่เป็นไรผมจะไปเยี่ยมเยียน เอามาเล่าขานเอามาอ่านเขียนเอามาเป็นบทเรียนของคนสู้ชีวิต
วันนี้เดินทางมาประมาณกี่คนครับ
ก็ สองคันรถบัสอะค่ะ
สองคันรถบัสมาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่ออกจากประจวบเลยก็มาตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ มารอที่สนามสามอ่าวสเตเดียมอะค่ะ
อืม อืม แล้วพักเที่ยวที่ไหนครับระหว่างที่เราเดินทางมา
ก็เราจะพักแวะทานข้าวกันตรงที่เพชรบุรีค่ะ
อืม
แล้วก็เดินทางออกมา แล้วก็เดินตรงมาที่สนามเลยค่ะ
อืม ทุกทุกครั้งเวลาเราออกไปเยือนเนี่ยมันจะต้องเดินทางเราจะต้องใช้วิธีการไหนสำหรับสมาชิกของเราอย่างเช่นกรณีมีการเช็คผู้คนใครสมัครใจอยากจะไปแบบไหน
อ๋อคือว่ากองเชียร์นี่ก็คือว่าเราคือเต็มใจที่ว่าจะมาเชียร์ค่ะ ก็มีกลุ่ม hardcore พันตาค่ะ แล้วก็มีกลุ่มพันพัน พันศาสตร์ค่ะ พวกป้าป้าอย่างเงี้ยค่ะ ป้าป้าแล้วน้องๆเขาก็จะมาค่ะ
อืม
เขาจะติดตามบ่อย แล้วคือว่าตอนนี้เรารวบรวม กองเชียร์ได้สองคันรถบัสแล้วค่ะ
โอ้ บรรดาเด็กๆก็มาด้วยลูกเด็กเล็กแดงก็มีเด็กผู้หญิงมี
ใช่ค่ะ
รุ่นพี่อาจจะเป็นคนอาวุโส
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราดูแลกันแบบไหน
ก่อนมาเชียร์อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณสักสองสามวันอย่างเงี้ยค่ะ พี่คิงก็ จะคือเราจะมีระบบของเราก็คือว่าเราจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาค่ะเป็นประจวบ เอฟ ซี นะคะแล้วก็คือจะให้จองอะค่ะจองที่นั่งอะค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะจะทำเป็นระบบอะค่ะ
ในเว็บไซต์ตรงนั้น ในเว็บไซต์ตรงนั้น
ใช่ค่ะในเว็บไซต์ของประจวบ เอฟ ซี อะค่ะ
อืมอย่างตัวน้องเนี่ยมากี่คนในในกลุ่มเราเลย
ก็คือ
เฉพาะเฉพาะบ้านเรา
ก็คือว่าตอนนี้หนูยังกำลังศึกษาอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
คือหนูก็จะขึ้นรถตรงหน้าบิ๊กซีเพชรบุรีอะค่ะ
อืมปกติเราอยู่ที่เพชรบุรีแต่ว่าเป็นคนประจวบ
แล้ว ใช่ค่ะเป็นคนประจวบค่ะแต่ว่าเราจะขึ้น
อืม ก็เรียนอยู่ที่อ่าเพชร
มราชภัฏค่ะ
อืมแล้วยังไงฮะการไปเตะแต่ละแมตช์บางทีแน่นอนแหละมันไกลเหลือเกินถ้าเกิดว่า ไกลสุดเราเคยไปที่ไหนประจวบเนี่ย
ไกลสุด สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี
ที่หนูเคยไปนะคะ
สิงห์บุรีอืม เป้าหมายของกองเชียร์เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ไปลีกลีกวัน
เรา
เราพวกเรายังจะเป็นกลุ่มของต่อพิฆาต
เราก็จะเชียร์ต่อไปค่ะแล้วก็จะเป็นกลุ่มถึงแม้ว่าจะเป็นเล็กๆไม่เหมือน ไม่เหมือนพิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็จะเชียร์ต่อไปไม่ว่าผลเกมจะเป็นยังไงพวกเราก็จะรักประจวบ เอฟ ซี ค่ะต่อพิฆาตค่ะ
สิงห์นักเตะภูทรบ้านทุ่งเจอพวกดาวรุ่งหรือพวกดาวโรยสนามทรายทุ่งนาป่าเขากระซิบบอกเบาๆเราจะตามคุณไป
ผู้ชมครับหลังจากที่เราเตะฟุตบอลแฟนคลับนะครับอีกสนามหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับและตอนนี้นะครับต่อเนื่องเลยนะครับภายไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับเรามาที่สนามอินทรีจันทรสถิตนะครับและก็เป็นฟุตบอลเกมระหว่างทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี กับประจวบ เอฟ ซี นะครับนี่เป็น รถของทางด้านประจวบ เอฟ ซี เข้าใจว่าจะเป็นของนักเตะหรือบรรดาแฟนคลับครับเดี๋ยวเราเข้าไปสนามครับกำลังสนุกครับไปเลยครับ
ช่องกีฬาน้องใหม่ดาวรุ่งตั้งใจหมายมุ่งกระทบเปลือกเซียน พวกเดินสายเล่นบอลวนเวียนหากคุณเป็นโคชเซียนเราจะตามคุณไป เรื่องฟุตบอลมันอยู่ในชีวิตของชายชื่อชาวลิตนามสกุลย่อมดอน อดีตนักบอลเดินสายจากหูทอนแต่ตอนนี้ตะลอนมาออดออนคนดู ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อขอกำลังใจ ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อขอ เป็นแรงใจ
สวัสดีครับ แม่เจอกันอีก
เจอกันอีกแล้ว
เอออุตส่าห์แอบหลบมานั่งดูข้างล่างนะ ที่ตั้งใจหลบมานั่งดูข้างล่าง
วันนี้ วันนี้มาทำรายการลูกหนังติดล้อ
ครับ
ในชื่อตอนแฟนคลับ
อ่า
เมื่อเช้าเนี่ยเขามีเตะฟุตบอลอยู่สนามโน้น
อ๋อ
สนามโน้นประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า
วันเนี้ย
ก็มีทีมแฟนคลับประจวบ
ครับ
แฟนคลับ
อ๋อ
มีคิงก่อนบ่ายมีพวกศิลปินนักร้องมา
อะไรไม่บอกเราเลย
ไม่ไม่ได้บอกกลัวอาจารย์จะ
โอ้โห อ๋อได้แหม
แล้วก็มีทีมของแฟนคลับทางด้านเกษตรศาสตร์
วันอาทิตย์เนี่ยจัดรายการเสร็จเนี่ยสิบเอ็ดโมงเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเป็นเวลาส่วนตัว ผมยังเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยผมไม่ไปไหน สนามบอลอย่างเดียว ฉะนั้นมาเห็นไหม แฟนบอลวันนี้ต้องเห็นไหมประจวบเข้ามาเยอะกว่าเจ้าบ้าน ผมเคยเตือนเกษตรศาสตร์ว่าปัจจัยสำคัญที่ทีมจะประสบความสำเร็จนะแฟนคลับ แฟนคลับไม่ใช่เยอะ ไม่ใช่มากไม่ใช่น้อยนะแต่ต้องเต็ม ในฐานะเจ้าบ้านนะ ต้องเต็ม
อยากจะให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ แล้วก็ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะฝนก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ไม่ได้มาเชียร์ที่สนาม แต่เราสามารถติดตามผลงานของนักเตะได้นะคะ บอลนอกนะคะ แค่สะใจแต่ว่าบอลไทยของเรานะคะ อยู่ในสายเลือดค่ะ ขอให้จังหวัดชาวประจวบนะคะ ร่วมกันเชียร์เยอะๆนะคะ
และนี่คือเรื่องราวของคนที่รักฟุตบอล รักทีมบ้านเกิดของตนเอง แบบอย่างของทีมที่กำลังเริ่มสร้างคนเชียร์และคนชอบ
บนถนน
ก้าวเดินจากศูนย์กันทุกๆคน
ที่ยาวไกล
เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทีมและทุกๆคน
มองออกไป สุดปลายฟ้า
ที่มีใจรัก
แสงตะวันส่องออกมา
กับลูกหนังในนามแฟนคลับ
ทำให้ฟ้าดูสดใส ในวันนี้ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ น้ำตาที่เคยไหล แต่หัวใจต้องไปต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน